แง่ของการใช้จ่ายสงกรานต์ปรากฏว่าปีนี้จะตกต่ำจริงๆครับและจะเป็นเม็ดเงินที่ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีครับ นายธนวัฒน์ พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับได้เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อันนี้สำรวจกันแบบทั่วไทยเลยพบว่าการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีเงินสะพัดเหลือเพียงแค่ 106,772 ล้านบาทนับเป็นตัวเลขต่ำสุดในรอบ 10 ปีและที่สำคัญนะครับเป็นตัวเลขที่ลดลงถึง 21% เมื่อไปเทียบกับปี 62 คำถามทำไมต้องเทียบกับปี 62 ไม่เทียบปี 63 เพราะ 63 ไม่มีวันหยุดสงกรานต์ครับมีการเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็มีการล็อกดาวน์ด้วยนอกจากนี้ถ้าไปเทียบกับปี 64 ก็จะลดลง 5.4% นะครับปัจจัยที่บั่นทอนคนใช้เงินสงกรานต์ปีนี้น้อยก็เพราะราคาน้ำมันแพงนั่นเองครับทำให้สินค้ามีราคาสูงค่าครองชีพประชาชนตอนนี้ก็พุ่งเหลือเกินคนส่วนใหญ่จึงเลือกอยู่บ้านเป็นหลักนะฮะถ้าจะเที่ยวก็เที่ยวจังหวัดใกล้ๆไปแบบเช้าเย็นกลับไม่ค้างคืนกระทบกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแน่